มัยก่อนเนี่ยผมเคยทำโครงการร่วมกับหลวงพ่อเพราะผมเป็นคนรักหมา นะครับ แล้วก็ ทราบว่าหลวงพ่อเนี่ย ทำโครงการ อะไรว่า เดาะ หมู่บ้านหมา นะคือแกก็จะ ไม่อยากให้ฆ่าหมา แล้วก็ เอา หมามาดูแล หลวงพ่อบอกมีคนบริจาคที่มาให้ห้าพันไร่ แล้วก็จะทำรั้วล้อมแล้วให้มันอยู่ในนั้น นะผมก็เออเป็นความคิดที่ดีก็เลยไปช่วยหลวงพ่ออยู่พักแต่ว่าดูแล้ว มันค่อนข้างไม่ work นะครับ เพราะว่า ความคิดที่จะทำนะกับความเข้าใจ นะในการ ดูแลหมาเนี่ยมัน มันต้องเป็นความรู้จริงๆนะผมอยู่กับหมาเนี่ยผมมองว่าโครงการที่หลวงพ่อทำมันจะล้มเหลว ถึงว่าบอกหลวงพ่ออย่าว่าแต่ที่ห้าพันไร่เลย ถ้าทำแบบหลวงพ่อนี่นะ ท้ายสุดที่นี่จะเต็มไปด้วยหมา เพราะใครไม่เลี้ยงก็หมามาทิ้งให้วัดทิ้งให้วัดก็จะงอกเงยไปเรื่อยๆเพราะว่าหมื่นไร่ก็ไม่พอ แล้วเราก็ต้องมีค่าดูแล ไม่ใช่แค่ค่าอาหารนะครับ ค่ายาวัคซีนเจ็บป่วยซึ่งต้องใช้แรงงานคน เก็บกวาดโอ้โห แล้วหมาหมื่นตัวนี่คุณลองดูขี้หมื่นกอง มันจะกินขนาดไหนครับ งั้นผมดูแล้วก็ ลองให้คำแนะนำไปแต่หลวงพ่อก็ ก็ไม่ได้ทำเองดีนะมันลูกศิษย์ทำ แต่ตอนหลังก็เลย ไม่ไหวเว้ย เพราะมันเหมือนกับการถมมหาสมุทรไม่มีทางเต็มปัญหาหมาจรเนี่ย มันจะต้องเริ่มจากการควบคุม ผู้ผลิตสุนัขก่อนใครก็แล้วแต่นะที่ผลิตลูกสุนัขมานั่นแหละคือต้นตอของ การสร้างหมาจร หมาจรมันไม่ได้เกิดขึ้นมาจาก กระบอกไม้ไผ่ มันก็คือหมาที่มนุษย์เลี้ยงนั่นแหละแล้วทอดทิ้ง แล้วก็ออกลูกออกหลาน แพร่พันธุ์ไปเรื่อย แล้วก็ไอ้คนที่เลี้ยงตามบ้านนั่นแหละ ก็เลี้ยงแบบไม่ได้ควบคุมปล่อยไปตามท้องถนนก็กลายเป็นหมาจรเบื่อก็ทิ้งกันเนี่ยนั่นหมาจรคือเกิดจากมนุษย์นั่นต้องแก้ที่มนุษย์ ต้องแก้ที่ต้นตอ ส่วนหมาที่มันจรไปแล้วนี่นะ ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะเราบ้านเราเป็นเมืองพุทธ เราก็แค่ จับทำหมันให้หมด แล้วก็ฝังไมโครชิป อ่าใช่ไหมครับ ถึงมันจะเป็นหมาจรมันก็อายุขัยหมาจรผมว่าไม่น่าจะเกินสิบเอาให้เต็มที่สิบห้าปี แต่ไม่น่าจะอยู่ถึงครับแล้วถ้าเกิดมันเป็นทำหมันเนี่ยมันก็จะ หมดอายุขัยไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เราต้อง กั้นเขื่อนคืออย่าให้มีหมาจากบ้านมาเติม ใช่ไหม มันก็จะทำให้ปัญหาหมาจรหมดไป แต่คนไทยก็รักหมาแบบแปลกๆนะครับรักแต่ไม่ดูแล ขี้สงสาร ช่วยเหลือ ก็แค่ช่วยเหลือว่าก็มีความสุขใจที่ได้ช่วยได้ให้ข้าวได้อะไรครับแต่ไม่ได้มองไปในระยะไกลๆว่า หมาพวกนี้ จะเป็นปัญหาเดี๋ยวก็แพร่ลูกแพร่หลานเลย ก็ต้องเริ่มจากที่หน่วยงานรัฐต้องออกกฎหมายควบคุม การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยวันนี้ สังคมบ้านเราเนี่ยมัน มันต้องควบคุมแล้วเพราะหมามันไม่ใช่สัตว์เศรษฐกิจ ถ้าเป็นเป็ดไก่เนี่ยไม่ต้องควบคุมหรอกปล่อยไปหลงไปบ้านแถวอื่นเดี๋ยวเขาบ้านเขาก็ลักไปกิน แต่หมามันไม่ใช่อาหารไง ใช่ไหมครับถ้าเป็นเวียดนามก็คงหมดหมาจรตามท้องถนน เขาไปเวียดนามไม่มีหมาจรเลยครับโดนไปแดกหมด แต่ประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีคนกินหมามาวันนั้นหมาจรก็เลยกลายเป็นภาระตามท้องถนนพวก ก็เลยต้องควบคุมอย่าให้มีหมาจรออกมา ต้องทำหมันคนที่จะซื้อหมามาเลี้ยงก็ต้องขออนุญาตต้อง อะไรเงี้ยจะได้มีการควบคุมปริมาณ คนที่จะผลิตสุนัขขายก็ต้อง มีความรับผิดชอบใช่ไหมอย่างน้อยขายเนี่ยก็ต้องเลือกคนซื้อด้วย คนซื้อซื้อไปแล้วก็ต้องยอมรับในที่หมาตัวนั้นมีไมโครชิปฝังอยู่นะ วันหนึ่งคุณปล่อยไปเดินตามท้องถนนเนี่ยคุณมีความผิดถูกปรับถูกอะไรก็ว่าไป คนจะได้ระมัดระวังไม่ก็ปล่อยหมาเดินไม่พลาดตามท้องถนน แล้วถ้าเกิดเจอหมาจรตามท้องถนนนี่ นะครับ เราก็อาจจะทำสัญลักษณ์ไปเลยว่าอันนี้มันหมาจรจริงๆก็ฝังไมโครชิปไปแล้วก็เจ้าหน้าที่ตรวจเจอก็อันนี้คือหมาจร ส่วนไอ้หมาที่มันไม่จรพอตรวจไมโครชิปอันนี้มันเป็นหมาที่มีเจ้าของ ใช่ไหมครับ ก็จัดการดำเนินคดีกับคนที่ปล่อยหมามาเดินตามท้องถนน แล้วถ้าเกิดหมาคนที่จะเลี้ยงหมาก็ต้องมีการเสียภาษี เพราะว่าถ้าคุณไม่พร้อมคุณก็จะได้ไม่ต้องเลี้ยง ใช่ไหมนั้นต่างประเทศเขาใช้ระบบ เนี่ยคือหมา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 ที่ทำหมันแล้วเนี่ย ก็จะเสียภาษีต่อปีถูกมากเลยคนก็จะนิยมเอาหมาไปทำหมัน แต่ถ้าหมายังไม่ได้ทำหมันนี่นะมันแพร่พันธุ์ได้เนี่ยจะเสียภาษีแพงมาก คนก็จะเลือกที่จะทำหมันร้านเพชรช็อปส่วนใหญ่ก็จะขายหมาพร้อมแถมบริการทำหมันให้ด้วย ใช่ไหมมันก็มีการตัดวงจรหมาหมาหมาไม่ให้มีหมาที่ไปแพร่พันธุ์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ มันก็ควบคุมได้แต่บ้านเราเนี่ยโอ้โหใครอยากจะเพาะขายก็เพาะกันชิบหายไปหมดเออนะก็เลย แก้ปัญหาไม่จบแล้วผมไปโครงการของวัดพระบาทน้ำพุผมเรียกว่า มันมันเหมือนถมมหาสมุทรผมก็เลย หลังๆก็ไม่ได้ไปช่วยละ ก็เลยจบกันไปก็ไม่รู้แล้วแต่ก็รู้ว่าหลวงพ่อก็มีเจตนาดีนะ ผมก็รู้แค่ว่าหลวงพ่อในอดีตโด่งดังไม่ใช่แต่ว่าสมัยก่อน คนป่วยโรคเอดส์ก็ไม่รู้จะไปไหนก็ไปทิ้งที่วัดหลวงพ่อก็รับภาระดูแลมาจนกระทั่ง กลายเป็นศูนย์บริการโรคเอดส์ตอนหลังๆนี่ โรคเอดส์มันไม่ได้น่ากลัวเหมือนเดิมละ เพราะว่าคนที่เป็นป่วยก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ติดกันได้ง่ายนะครับ แต่รู้ว่ามันสมัยก่อนติดแล้วตายแค่นั้นเอง แต่มันไม่ได้ติดง่าย นะครับมันไม่เหมือนไข้หวัด วันนี้ติดยากแล้วก็ มียา สามารถยืดอายุได้ก็โรค เอดส์ก็เลยไม่ค่อยน่ากลัว วัดหลวงพ่อก็ตอนหลังก็ คนไข้น้อยลงแล้วนะ ก่อนผมไปเนี่ยโอ้ยหน้าเด็ดอนาถครับ เคยสมัยก่อนผมก็มีโครงการครับชมรมมิตรภาพพิทบูลก็จะ ทำกฐินสามัคคีทุกปีแล้วก็ ไปทอดวัดพระบาทน้ำพุ เพราะว่าเจตนาคือต้องการไปช่วยคนไข้ไปช่วยโรงพยาบาล นะก็ไปทอดกัน นะตอนหลังก็เปลี่ยนไปก็มาช่วยหมานะงั้นไอ้ที่หลายๆคนบอกวันๆมึงทำอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โหยิ่งชีวิตกูนี่นะ ตั้งแต่กลับจากเมืองนอกมานี่นะ แล้วเออนะ ได้งานที่ดีทำ นะ แล้วหลังจากนั้นผมก็ทำงานเพื่อสังคมมาโดยตลอดเลย นะ ช่วยศูนย์หมาจร โครงการบ้านพักพิง หาบ้านใหม่ให้พิทบู โครงการกองทุนเจ็บรักษาสัตว์ป่วยเนี่ยผมทำมาเยอะมากเลยครับนะ พอทำไปก็เริ่มรู้ ความจริงมาหลายอย่างก็เริ่มถอยๆกันมานะเพราะว่า ส่วนใหญ่นะไอ้องค์กรการกุศลในบ้านเราเนี่ย แม่งมักจะหาแดก ที่เรื่องจริง ตอนหลังก็เลิกสมัยก่อนน้องนิสิตมหาลัยเกษตรและคณะแพทยศาสตร์เนี่ย ก็รู้ผมเป็นเจ้าของอาหารหมา แล้วก็คุยง่าย ก็จะมาขอสปอนเซอร์ตลอดละครับเดี๋ยวก็ออกโครงการนู่นโครงนี่ขอสนับสนุน นะไปทำโครงการ ทำหมันหมาจรศูนย์น้นศูนย์นี้ก็ไปทำกันก็ผมก็ให้งบสนับสนุนงบประมาณสนับสนุนอาหารไป นะ จนบอกเอ้ยพวกมึงแม่งมาทุกปีเลยเหี้ยรุ่นพี่ก็บอกรุ่นน้องอีก มึงไม่ไปขอกับ กับบริษัทใหญ่ๆว่าเหี้ยรวยกูอีก บอกขอยาก ต้องมีขั้นตอนเยอะต้องนู่นต้องนี่ขอพี่มาร์กง่ายดีโทรมาบ้างก็ให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่ให้แค่นั้นจบเออพวกมึงแม่งไงฮะตอนหลังก็เลยต้องยากขึ้นผมก็เฮ้ยถ้าเกิด ฝากคุยขอสปอนเซอร์มึงไปคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วกันไม่งั้นแม่งต่อสายตรงครับไอ้รุ่นพี่ก็เอานี่เบอร์พี่มาร์คมึงโทรหาเลย เมื่อก่อนนี่ผมหมดไปกับพวกหมานี่เยอะมากครับ ไอ้ป้าป้าทั้งหลายแหล่เนี่ยผมว่าเคยเจอผมไม่ได้ทางนั้นบางทีก็เอาอาหารไปส่งให้ด้วยตัวเอง ทำโครงการ ซี เอส อาร์ นะไอ้ที่บอกว่ามึงเคยทำอะไรบ้างวะกูมึงไม่เคยรู้ประวัติกูไงประวัติกูเนี่ย ทำเยอะมากเลยนะแต่ไม่ได้ไป ทำในเรื่องที่มัน คนรู้หรอกครับบางทีบางทีก็ไม่รู้ตัวนี้ก็ยังมีสนับสนุนอยู่หลายที่นะแต่ก็ไม่บอกครับ ไม่ได้มาโปรโมทอะไรมากมายเดี๋ยวแม่งมาขอกันเยอะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี นะ นั่นเรื่องเรื่องโครงการเพื่อสังคมผมทำเยอะ นะตอนหลังก็มาเนี่ยเน้นเรื่องการบริจาคเครื่องมือแพทย์ นะแต่พอทำทำไปนะ ประเทศนี้แม่งการทำความดีแม่งชอบมีอุปสรรค มีเรื่องจุกจิกกวนใจนะแล้วก็ ผมก็เลยเออแม่ง ถ้าทำแล้วมันปวดกระบาลผมบอกแล้วถ้าผมทำแล้วไม่มีความสุขผมจะไม่ทำ ถ้าทำแล้วมีความสุขผมจะทำ นะสมัยก่อนการที่ เราปีไหนเรามีรายได้เยอะเราก็ตัดเงินก้อนหนึ่ง เพื่อที่จะรู้ว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินของเราที่ต้องเสียเป็นภาษีเนี่ย เราก็ เอาไปทำประโยชน์ ให้ประชาชนได้ใช้มันก็ได้ลดหย่อนไม่กี่บาทแล้วครับ สมมุติว่าผมบริจาคไป สามสี่แสนนี่นะเผลอๆนะเอาไปลดหย่อนภาษีได้หลักหมื่น ไม่ได้เยอะ เพราะมันเอาไปหักยอดผลกำไรเราแต่ว่าก็ยังถูกคำนวณภาษีก็ลดไปไม่กี่หมื่นแต่ว่าเราต้องเสียเงินก้อนแต่เราก็มีความสุข เพราะเรารู้ว่านี่เราเป็นคนซื้อเองนะไอ้เครื่องมือแพทย์ตัวนี้แล้วก็ให้ชาวบ้านไปเนี่ย ให้โรงพยาบาลไปเนี่ยผมก็มีความสุขแต่ว่าไอ้กรมสรรพากรเนี่ยกลัวส้นตีน ก็เลยไม่เลิกเลิกทำมันปวดหัว คือถ้าทำแล้วไม่มีความสุขผมจะไม่ทำเลยก็เลิก เชื่อ อุปสรรคแต่ก่อนนี่ผมก็ทำโครงการนู้นนี่นะครับ อย่างบางทีก็เปิดโอกาสให้คนมาร่วมสมทบกัน ครับ บางทีผมก็ใส่ชื่อคนให้หมดนั่นแหละเพราะอยากจะให้เราให้เกิดความสามัคคี บางทีบางคนนี่ออกละร้อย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 แต่ผมออกแสนอย่างเงี้ย แต่เวลาบริจาคบริจาคในนามของกลุ่มนะไม่ได้บริจาคในนามมาร์คพิทบูลนะ เพราะผมอยากให้ทุกคนได้มีรู้สึกส่วนร่วมว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งนะพวกคุณได้ร่วมกัน นะครับ ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้โรงพยาบาล ใช่ไหมแต่ว่าลำพังคนทั่วไปเนี่ย เขาไม่มีเงินเราจะไปซื้อหลักแสนเนี่ยเขาอาจจะมีกำลังแค่ร้อยสองร้อย นั้นผมก็เป็นต้นต้นทานให้ ก็อ่าใครอยากร่วมกับผมนะเดี๋ยวผมจะซื้อเครื่องมือแพทย์ไปให้โรงพยาบาลเลย เขาก็ให้มาร้อยสองร้อยสิบบาทยี่สิบบาทมาหมดนะ แต่ขาดเท่าไหร่ผมก็ต้องเติม แต่ มันก็มีความสุขตรงไหนหรือเปล่า ผมจริงผมซื้อคนเดียวก็ได้นะแต่มันคนเดียวไง กับความรู้สึกที่ผมสามารถสร้างให้คนรู้สึกมีส่วนร่วมครั้งหนึ่งนะพวกเราได้ร่วมกัน สร้าง ทำความดี ใช่ไหมถึงแม้เงินคุณจะร้อยเดียวก็จริงแต่ว่าหลายๆร้อยรวมกันมันก็สามารถเป็นประโยชน์แก่สังคมได้ดังนั้นผมต้องการให้คน มีจิตของการเสียสละเท่านั้นเอง ไอ้เจตนานะ แต่บางทีไอ้เหี้ยแม่ง คนก็กันแน่กันแหน แม่งอยากบริจาคแต่เสือกมาตั้งเรี่ยไรอีกเอาไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่ได้อยากจะได้เงินเขาหรอกคนละร้อยมันจะไปซื้อได้ แต่ว่ามันกำลังจะสร้างคนที่มีจิตสาธารณะขึ้น ไอ้พวกปลาขอยปลากูก็กันแน่กันแหนทั้งที่ผมแม่งเปิดบัญชีมันนี่ก็ตั้งแต่เงินโอนเข้ามาบาทแรกเท่าไหร่เนี่ย นะครับ ก็ปริ้นซีล็อกให้แม่งดูทุกวันเลย ถึงเวลาก็เบิกจนเกลี้ยงบัญชีแล้วก็ไปมอบเลย มึงยังเอามานินทาว่าไอ้ห่านักบุญทุนคนอื่นอีก ทั้งที่ไอ้เงินบริจาคทั้งหมดรวมกันแล้วยังน้อยกว่าเงินที่กูทบเข้าไป รู้เบื่อเบื่อสังคมส้นตีนของประเทศนี้มากเลยผมบอกอย่างผมเซ็งอะ ไอ้เจตนาที่ทำเนี่ย ผมอยากจะแค่สร้างจิตสำนึกของคนในไทยนะว่า ให้ช่วยกันมีจิตสาธารณะบ้างคืนอะไรให้สังคมบ้าง เจตนาแค่นั้นเองครับแต่กลายว่าถูกแปลเจตนาผิดผมเลยเลิกเลยหลังๆนี่ครับใครมาให้ผมเป็นต้นบริจาคอะเบื่อเดี๋ยวนี้กฐินผ้าป่าไม่เอาละ แต่ก่อนที่ทำพวกนี้เพราะว่าคนไปทำบุญวัดเยอะแต่คนทำบุญกับกับคนมันน้อยทำบุญกับพระแม่งเยอะ ทำบุญกับคนป่วยน้อยนี่ก็เลยมีโครงการพวกนี้หรือว่าพวกหมาจรแมวจรเนี่ย บางทีนะมัน ทุกข์ทรมานในการทนทอดทิ้งเนี่ยมันก็ทรมานแล้ว แล้วให้ท้องมันอิ่มเดี๋ยวมันจะได้มีแรงสู้ชีวิตก็คิดแค่นี้ แต่ก็รำคาญปากหอยปากปูตอนหลังก็เลยเบื่อเริ่มแก่ด้วยก็เลยอะไรที่มันทำแล้วเป็นปัญหามากนะก็เลิกเลิกเลิกมากมา เพราะถือว่าทำมาเยอะแล้ว เออหลังๆนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้มีกิจกรรมทางด้านนี้เยอะแต่ก่อนที่ชอบบ้า พอน้องๆเขียนบอลหน่อยเอาเด้งรับทุกที เดี๋ยวนี้ไม่เอาละ ไอ้คนเจตนาดีมันก็ดีไอ้คนจับผิดนี่น่ารำคาญ ครับ อันนี้คือสันดานผมเป็น เหมือนกันเนี่ยเคยมีโครงการว่าตอนนั้นเห็นหลวงพ่อทำงานก็ ผมก็เสนอไอเดียไปยัง รัฐบาลว่า ให้ ลงทะเบียนคนเลี้ยงสุนัข เพราะสุนัขและแมวเนี่ย มันมันไม่ใช่สัตว์เศรษฐกิจ ถ้ามันเป็นที่ต้องการมันก็ดีไป นะแต่ว่าถ้าเกิดลงทะเบียนคนเลี้ยงสัตว์แล้วพวกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หมูไม่ต้องไปลงอะไรพวกนั้นเดี๋ยวมันก็ตาย แต่หมาแมวเนี่ยมันไม่มีใครไปกินมันเนี่ยมันก็อยู่ไปเรื่อยๆ เห็นไหมงั้นเราต้องลงทะเบียนนะใครจะเลี้ยงต้องมีความพร้อม ถ้าอยากจะเลี้ยงก็ต้องยอมรับมาลงทะเบียน แล้ว ต้องแจ้งด้วยหมาคุณน่ะชื่ออะไรแล้วก็มีหมายเลขประจำตัวอะไรมีไมโครชิปอะไรถ้าวันหนึ่งมันหายออกจากบ้านไปคุณต้องไปตามหามันนะ แล้วถ้าเกิดไปเจอตามถนนท้องถนนนี่คุณมีความผิดนะดูที่มึงจะอยากเลี้ยงกันอีกป่ะ เอออันนี้คือนั่นแต่ว่าไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก นะแล้วพวกคอกฟาร์มเนี่ย คุณก็ต้องจดทะเบียนให้เรียบร้อยมีปริมาณสุนัขเกิดก็ต้องแจ้งให้ทราบ ใช่ไหมเพราะไม่งั้นมึงก็ปั๊มกันชิบหายหมดแล้วก็เก็บภาษีตามจำนวนสุนัขที่ผลิตออกมา เพราะถ้ามีการฝังไมโครชิปแล้วมึงหนีไม่ได้แล้วนั้นเขาก็จะผลิตมาเท่าที่ขายได้แล้วก็ต้องขายกับคนที่มีความรับผิดชอบเนี่ย เพราะคนที่ไม่รับผิดชอบมันก็ไม่กล้าเลี้ยงดังนั้นไอ้คนผลิตก็ต้องผลิตมาเฉพาะ แล้วต้องขายหมดถ้าขายไม่หมดก็ต้องทำยังไงขายหมดอ่ะ จะไม่มาทิ้งมาปล่อยไง แต่เรื่องราวเหล่านี้ก็เงียบหายไปกับสายลม ไม่มีใครคิดจะสานต่อผมก็เลยเหนื่อยผมก็ไปประชุมร่วมกับกรมปศุสัตว์ไปประชุมร่วมกับ หน่วยงานรัฐหลายๆหน่วยงานจนแบบกูเหนื่อยแล้ว นะ